กูบอกมึงอีกทีให้มึงได้ก่อนแล้วค่อยคุยเว้ย ไอสัตว์คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ 80,000 คะแนนก็ได้แล้วคนหนึ่ง กูเบอร์2ไอ้เหี้ย ถ้ากูสอบตกไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์ กูไม่น่าได้เล่นหรอกการเมืองไอ้เหี้ยจะบอกให้ 160,000 คะแนนกูก็ได้แล้ว จากทั่วประเทศ ถ้าคนเลือกไม่ถึงนะ กูว่ากูควรจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตมึงรู้ด้วยเปล่า กูคิดอยู่ตอนนี้นะ ถ้าพรรคกูได้สสแค่ 2-3 คนเนี่ย กูควรจะลาออกหลีกทาง ให้ลำดับต่อไปเขาเลื่อนขึ้นมาดีกว่าแล้วกูเลิกเถอะ เป็นแม่ทัพภาษาส้นตีนเลยพาลูกพรรคเข้าสภาได้แค่3 คนเนี่ย พรุ่งนี้ผมไม่ได้ถึงกรุงเทพแล้วจะคุยหัวหน้าพรรคให้ถ้าได้สส คนสองคนผมเลิกนะ ผมไม่ไปต่อแล้วผมขี้เกียจ ให้น้องๆเลื่อนขึ้นมาแล้วกันนะ ดังนั้นใครแล้วแต่ทำให้คะแนนพรรคเสียหายผม ไม่อยากไปแล้วอ่ะผมเบื่อแล้วอ่ะ อาจารย์เต้บอกขอ3ที่นั่งเหรอ ตั้งพรรคมาเพื่อ3ที่นั่งเหรอ อย่าไปเล่นเลยการเมืองอ่ะ ยุบไปเหอะพรรคอ่ะ3 คนจะไปทำอะไรได้ ตั้งพรรคมาเพื่อได้สส3 คนเนี่ยนะ ผมว่ายุบไปอยู่คนหนึ่งก็เถอะ จริงเปล่า